ทักทายกันจ้าตอนเช้านะจ๊ะหลังจากไปตัดไหมมาเมื่อกี้ แป๊บเดียวก็ไม่นานนะหมอไม่คิดอะไรเลย คิดแค่ค่ากระดูกที่เราแบบติดเอาไว้ ค่ากระดูก 3,000 นะจ๊ะทุกคน สวัสดียามเช้าที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการเนาะ นี่ทางด่วนถนนเทพรัตน์นะจ๊ะเปลี่ยนจากบางนาเป็นเทพรัตน์แล้วยาวไปถึงชลบุรีทางด่วน เราก็อยู่หน้าห้างโฮมโปรนะจ๊ะทุกคนบรรยากาศยามเช้าหน้าห้าง วันนี้ก็จะมาเดินห้างสักหน่อยก่อนซื้อ ก่อนไปจ่ายตลาดทำกับข้าว พากันมาช้อปปิ้งก่อนแป๊บนึง เข้ามาในห้างแล้ว บรรยากาศก็ เย็นสบายเนาะ คนก็ พอประมาณ สวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีที่โฮมโปรนะจ้าบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะทุกคน แต่ละโซน นี่ก็จะเป็นโซนพวกขาย Oppo ขายแบบโทรศัพท์มือถือเนาะ ก็จะมีพนักงานต้อนรับ หน้าช็อป เยอะแยะเลย ก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนสวัสดีจ้า พนักงานต้อนรับเยอะแยะ อันนี้จะเป็นของ Galaxy Samsung นะ Samsung ยี่ห้อดังของเขาเลย คนก็จะประปรายเนาะ โซนไหนบ้าง หลายโซนอันนี้ก็เป็นโซนมือถือทั้งหมดเลย เราก็จะไปชั้น3หาอะไรกิน แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปซื้อของนิดหน่อย ก็จะไปเดินตลาดต่อ อันนี้เป็นโซนร้านอาหารจ้าชั้น2นะจ๊ะ เป็นชั้น2ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารไทย บรรยากาศยามเช้าก็จะไม่ครึกครื้นเท่าไหร่คนยังไม่มา ดูบรรยากาศจ้าพาชมดูบรรยากาศห้างโฮมโปร ยามเช้าเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารทั้งหมดเลย ชั้น2ถ้ามาชั้น3ก็จะเป็นพวกธนาคารแล้วก็จะมีพวก ไอ้ คลินิกต่างๆความงามต่างๆเนาะทุกคน เนี่ยจะเป็นพวกธนาคารกรุง ยูเมพาสกสิกร คนก็จะมารอเต็มเลยยามเช้า มารอธนาคารเปิดเนาะ จะเป็นกรุงไทยจ้ะ คนจะมารอเยอะแยะเลย ธนาคาร อีออน อันนี้ออมสิน คนเยอะมาก เนี่ยจะเข้า ร้านน้ำปั่นจ้า ก็จะเดินไปเรื่อยๆพาทุกคนชมบรรยากาศห้างโฮมโปรนะยามเช้า ทักทายคนที่เข้ามาดูจ้า สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์คนเยอะอยู่แล้วเราใช้สาขานี้ประจำ กรุงศรี นี้เบาะ อบนวดปรับได้ กรุงเทพ โหมีครบ ทุกสาขา ที่ไหนบ้างเอ่ยยังไม่เปิดอันนี้เป็นนิติพลคลินิกจ้า เสริมสวยความงามจ้าอยู่ตรงนี้เองนี่แหละ พนักงานกำลังอบรมยามเช้า ลากันก่อนจ้าวันนี้ก็ไป ซื้อของแป๊บนึงเจอกันใหม่จ้าทุกคน